การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีคอมเมิร์ซ หรือพาณิชยกรรมออนไลน์ หมายถึง การทำธุรกรรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในทุกช่องทางที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่อินเทอร์เน็ตและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถกระทำผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ การโอนอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการห่วงโซ่อุปทาน การโฆษณาในอินเทอร์เน็ต การค้ายุคเดิม คนในพื้นที่หรือเดินผ่านไปมาหน้าร้าน การค้ายุคใหม่ หรือคนทั่วโลกหรือคนต่างประเทศ สถิติที่น่ารู้เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซ จำนวนผู้ซื้อผ่านระบบอีคอมเมิร์ซทั่วโลก คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรโลก ยอดค่าใช้จ่ายรวมของอีคอมเมิร์ซ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งห้า ล้านล้านดอลลาร์ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในปี สองพันสิบหก ต่อคนคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ ประเทศที่มีผู้ซื้อของผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ ซึ่งประเทศที่มีค่าใช้จ่ายต่อคน ผ่านทางสื่ออีคอมเมิร์ซมากที่สุด องค์ประกอบอีคอมเมิร์ซ เว็บไซต์ สินค้า การชำระเงิน คนดูแล การประชาสัมพันธ์ การขนส่ง ลูกค้า ชนิดของการทำธุรกิจออนไลน์ Business บี ทู บี บี ทู จี บี ทู ซี Government จี ทู บี จี ทู จี จี ทู ซี Consumer ซี ทู บี ซี ทู จี ซี ทู ซี ลักษณะการดำเนินธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สอง ประเทศของผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องมีกฎหมายรับรองอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือและวางใจได้ สี่ สินค้าที่แสดงบนอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริง รูปแบบของอีคอมเมิร์ซมี ห้า รูปแบบ หนึ่ง รายการสินค้าออนไลน์ สอง ร้านค้าออนไลน์ สาม การประกาศซื้อขาย สี่ การประมูลสินค้า ห้า ตลาดกลางอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารและความสัมพันธ์ยุคดิจิทัล คือการถ่ายทอดหรือส่งข้อมูลข่าวสาร จากบุคคลหนึ่งไปยังสู่บุคคลหนึ่งด้วยภาษาพูดและภาษาเขียน ประเภทการสื่อสารมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ผู้ส่งสาร สอง สาร สาม ช่องทางการสื่อสารหรือสื่อ สี่ ผู้รับสาร ลักษณะข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงมีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีหลักฐานที่เชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผล ข้อคิดเห็นเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก เป็นข้อความที่แสดงความคาดคะเน เป็นข้อความที่แสดงความเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย เป็นข้อความที่เสนอแนะหรือเป็นความคิดเห็นของผู้พูด เก้า ข้อที่คนใช้โซเชียลต้องระวัง หนึ่ง เลือกตอบรับคำขอเป็นเพื่อนเฉพาะคนรู้จัก สอง ก่อนโพสต์อะไรควรคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา สาม อย่าโพสต์ภาพลับหรือสุ่มสี่สุ่มห้า สี่ อย่าเช็คอินสถานที่ที่ไปบ่อยๆ ห้า แสดงความคิดเห็นอย่างมีสติ กดไลค์ในสิ่งที่สร้างสรรค์ เจ็ด เช็คก่อนแชร์ ไม่แน่ใจอย่าแชร์ แปด ระวังผู้ประสงค์ร้ายหลอกถามข้อมูลส่วนตัว เก้า อย่าลืมล็อกเอาท์หรือออกจากระบบ และอย่ากด Remember Me เมื่อใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะ เราต้องมีสติในการใช้สื่อออนไลน์ อย่าใช้อารมณ์ อย่าส่งผิดกลุ่ม ระวังจะโดนแคปหน้าจอ อภิปรายการใช้ประโยคจากสื่อสังคมออนไลน์ ประโยชน์ของเครือข่ายสังคมออนไลน์ จะมีข้อดีจะมีข้อเสียของสื่อสังคมออนไลน์